จากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่ครูสงทำดิน ผสมดินปลูกนะคะ ก็ ครั้งที่ปลูกบอน ตอนนี้ครูสงก็อยู่กับบอนสีค่ะ ครั้งที่ปลูกบอนสีเหล่านี้นะคะครูสงก็ผสมดินปลูกเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ ทำคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกว่า จากการผสมดินปลูกนะคะครูสงก็ได้ปลูกบอนมาได้ประมาณ เดือนเดือนยังไม่ถึงครึ่งเดือนค่ะ ก็จะได้บอนสีนะคะ ต้นงามต้นใหญ่ แตกกอใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ นี่ก็คือ เมื่อเราทำดินปลูกนะคะ ผสมด้วยปุ๋ยคอกบ้างฮอร์โมนเปลือกไข่บ้าง แล้วก็ มี อะไรนะ ดินดินใบดินเปลือกมะขาม ดินใบมะขามนะคะ ก็พอได้ดินปลูกแล้วก็จะลงกระถางแล้วก็ ปลูกบอนสีบ้าง ปลูกไม้ประดับพันธุ์อื่นบ้างนะคะ ต้นของเขาก็จะแตกกอแตกใบแตกยอดค่ะ ก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยงาม ใบใหญ่ใบโตใบงามอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบอนสีของครูสงซึ่ง ขึ้นมาแล้วจากดินปลูกผสมดินมะขามแล้วก็ปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะทรงพุ่มแตกกอทั้งใบใหญ่ใบเล็กใบข้างบนนะคะ สวยมาก ใบสดชื่นมากค่ะ นี่นะคะ สดชื่นไม่มีเศร้าหมองไม่มีเหลืองไม่มีแคะแกรนเลยค่ะ สวยมากนะคะ ส่วนใบนี้ ใบนี้ที่จะเห็นใบตอบๆนี่ไม่ใช่เหี่ยวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเวลา ใบบอนสีเนี่ยเขาจะมีใบที่บอบบางโดยเฉพาะนกกระทานะคะ พอบอบบางปุ๊บถ้าเราลดถูกใบเขาเนี่ยใบก็เขาใบเขาก็จะ ตอบลงแบบนี้ค่ะนะคะ ไม่ได้เหี่ยวแต่ว่าตอบลงอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อ่านี่คือการ ปลูกด้วยดินผสมดินมะขามแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ใบเขาจะไม่ ไม่สลดเลยค่ะเพื่อนๆ จากกอนี้นะคะ กอนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้ง นี่นะคะ ใบเขาสดใสมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบ เพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆหรือแม้แต่ใบนี้ค่ะ ขนาดใบนี้เก่าแล้วนะคะ ขึ้นมานานแล้วค่ะ เป็นเดือนแล้วค่ะ ใบเก่าแล้วยังยังสีไม่ไม่หมองไม่ค้ำไม่เหลืองนะคะ เอ่ออาจแต่อาจจะไม่สวยงามเหมือนใบอ่อนๆแค่นั้นเองนะคะ แต่ความเหี่ยวความเหลืองความแค่แกนเนี่ยไม่มีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เออใบยังสดยังแข็ง ต้นเขาก้านเขาเนี่ยแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่าส่วนใบที่ขึ้นมาใหม่นะคะ สวยมากแต่กออันนี้กอเล็กค่ะ สวยมากเลยค่ะ อ่า ส่วนกอนี้ค่ะกอนี้กำลังแตกหน่อแตกใบแตกยอดค่ะโอ้สวยมากค่ะ อ่านี่นะคะกอนี้ด้วยค่ะกอนี้ด้วย กอนี้ใบด่างด้วยค่ะใบด่างสวยมากเลยอ่าใบนี้ค่ะ ใบนี้ก็ด่างแต่คนละกอค่ะสวย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่าวิธีดูแลของเขานะคะนอกจากผสมดินปลูกด้วยดินมะขามปุ๋ยคอกแล้วก็ ฮอร์โมนเปลือกไข่แล้วนะคะเวลารดน้ำที่เขาขึ้นมาแล้วนะคะเราก็รดด้วย น้ำซาวข้าวบ้างนะคะแล้วก็ฮอร์โมนไข่บ้างนะคะ ฮอร์โมนไข่ก็คือเดี๋ยวครูสงจะพาไปทำฮอร์โมนไข่สักแป๊บหนึ่งค่ะอ่าตอนนี้ก็จะให้ชมก่อนว่าการที่เราทำดินปลูกดีเนี่ยต้นไม้ของเราก็จะขึ้นแตกใบแตกกอแตกยอดใหม่นี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้กวักมรกตค่ะขึ้นหน่อมาแล้วค่ะ นี่หน่อที่หนึ่งอ่าไม่ใช่สิหน่อนี้ค่ะหน่อนี้หน่อที่หนึ่งนะคะแทงมาแล้วแล้วก็หน่อนี้ค่ะโอ้นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ใหญ่กว่าเขาต้องเป็นหน่อที่หนึ่งอ่าหน่อที่หนึ่งนะคะต่อมาก็จะเป็นหน่อที่สองค่ะ แล้วก็หน่อนี้ค่ะหน่อที่สามนี่นะคะขึ้นมาแล้วนี่ครูสงปลูกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาสามสี่หน่อแล้วนะคะนี่ อ่าแล้วก็นี่เลยค่ะมาใกล้ๆค่ะ นี่อันนี้เศรษฐีเรือนนอกนะคะตอนเอามาปลูกได้ต้น เล็กนิดเดียวค่ะนิดเดียวนะคะจะเท่านิดเดียวจริงๆค่ะ อ่าตอนนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณเดือนละขึ้นมาแล้วค่ะแตกกอแตกยอดใบงามเลยค่ะ นี่นะคะ อ่าแล้วก็นี่เลย อ่าโอ้วันนี้อะไรคะเนี่ย อ่านางคุ้มค่ะ นางคุ้มดูใบเขาสิคะใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะนี่นี่ฝ่ามือของครูสงค่ะ เออใหญ่กว่าฝ่ามือของครูสงอีกนี่ขนาดต้นใบที่สองเองนะคะใหญ่มากแล้วลวดลายเขานะคะนี่นี่ลวดลายเขาชัดเจนสวยมากค่ะนี่นะคะ สวยมากเลย โอ้นะคะ อ่าแล้วจะมาจะกลับมาที่สาวน้อยป่าแป้งนะคะสาวน้อยป่าแป้งอ่านี่ค่ะเพื่อนๆจะพามาดูใบนี้ ใบนี้เอ่อแก่แล้วนะคะ แก่แล้วแต่ใบไม่เหี่ยวไม่ ไม่ไม่ คือยังแข็งแรงยังสดยังใสอยู่เลยนะคะเออนี่ค่ะ ใบเนี่ยดูสิเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ใบแรกเลยยังสดใสยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะนี่ก้านเขาค่ะก้านเขาแข็งแรงมากนะคะ นี่ค่ะ เออไม่ไม่มีสลดไม่มีเหี่ยวเลยนะคะดีมากค่ะ เออ เราก็จะลดด้วยนี่แหละค่ะเอ่อ สิ่งที่เราทำในบ้านนะคะ ก็เป็นน้ำซาวข้าวบ้าง แล้วก็ ปุ๋ยปุ๋ยไข่บ้างนะคะ น้ำฮอร์โมนไข่บ้างครูสงก็จะลดและบางครั้งก็จะมี ปุ๋ยปุ๋ยน้ำที่ทำด้วยโมโนโซเดียมนะคะโมโนโซเดียมก็คือ เครื่องปรุงรสหรือผงชูรสบ้านเรานี่เองค่ะ ก็จะมาลดน้ำพวกนี้ ก็ไม่ลดบ่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ สามวันหรือสี่วันจะลดครั้งหนึ่งโดยผลัดเปลี่ยนกันค่ะ ไม่ใช่ลดน้ำฮอร์โมนไข่ ทุกครั้ง ก็ไม่ใช่นะคะ ลดน้ำปุ๋ยน้ำโมโนโซเดียมทุกครั้งก็ไม่ใช่นะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ไม่มีสารเคมีอย่างอื่นเลยนะคะ ครูสงก็จะใช้ปุ๋ยน้ำที่ทำขึ้นเองจากธรรมชาติพวกนี้ตลอดเลยนะคะ ต้นไม้เราก็แตกหนอแตกกอแตกยอดสวยงามไร้สารพิษนะคะเออ แล้วก็มีไม่ใช่ว่ามีแต่ไม้ประดับอย่างเดียวนะคะครูสงก็ยังนำมาลดนี่เลยค่ะ พืชผักสวนครัวค่ะ นี่คือต้นมะเขือเทศนะคะ นี่แตกยอดเลยค่ะ ไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงมาเกาะมากินเลยค่ะ ใบเขียวแตกยอดสวยงามมากเลยค่ะ อ่าแล้วก็มาพามาดูนี่ด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะดูค่ะ ฟ้าเอออะไรนะ ฟ้าทลายโจรใช่ค่ะ ฟ้าทลายโจรดูใบของเขาค่ะ เขียวไม่มีเพลี้ย ไม่มีแมง ไม่มีอะไรมาเกาะกินเลย เขียวสด สดใสมากค่ะใบของเขานะคะ นี่จากการที่ผสมรสด้วยน้ำฮอร์โมนไข่บ้างน้ำโมโนโซเดียมบ้างนะคะอ่าแล้วก็ใช้ดินปลูกผสมที่ครูสงบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะอ่านี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ